เขาคิดยังไงกับแฟนเก่าคะหมอจูน นี่คือคอนเทนต์ที่ลูกดวงฝากถามมานะคะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้ความคิดความรู้สึกของเขาต่อคนเก่าของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แอบคุยกันหรือเปล่า คิดถึงกันหรือเปล่า ถ้าอยากได้เป็นพลังงานของตัวเอง ทักมานะคะ หน้าช่องมีช่องทางการติดต่อหมอจูนอยู่นะคะ มาดูพลังงานของเขาตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง โอ้ใบแรกก็ดีจังเลยนะคะนะ เขาหันหลังให้กับพลังงานเก่าๆ หรือคนเก่าๆของเขาแล้วนะคะไพ่แปดถ้วย หันหลังออกมาแล้ว ก็กว่าจะหันหลังออกมาได้ก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ นี่คือเหตุผลที่ เอฟ ซี หมอจูนอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่าสรุปแล้วเขาอะไรยังไงใช่ไหม พอรู้สึกว่าเหมือนเขาจะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเลยค่ะหมอจูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เขาใช้เวลานานพอสมควรจริงๆค่ะ ถามว่าขาดสักทีเดียวไหม ระหว่างเขากับคนเก่าของเขาเนี่ยเหมือนมีพลังงานที่มีความผูกพันกัน หรือเขาอาจจะเอ่ออยู่หรือว่าใช้ชีวิตหรือคบกันมานาน บางคู่อาจจะคบเอ่อกันตั้งเขาเรียกเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก หรือเขาอาจจะเป็นคนบ้านเดียวกัน เป็นคนพื้นที่เดียวกันนะคะ ก็เลยยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะสายสัมพันธ์อยู่ในนั้นอยู่นะคะ แล้วยังไงคะ ตอนนี้พลังงานของเขาน่าจะมาที่คุณแล้วค่ะ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนใหม่ล่าสุดของเขานะคะนะ ถ้าพูดถึงพลังงานเก่าๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก็คือคนใหม่ ใหม่จริงๆนะคะนะ ใหม่จริงๆ ใหม่ซิงๆ คนล่าสุดของเขานั่นเองนะคะ เอาจริงๆนะคะ ไพ่ไม่โกหก หมอไม่อวย เขาหันหลังมาแล้วจริงค่ะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งจริงค่ะ ถามว่าเขาลืมหรือยัง เขายังไม่ลืมนะคะ มันยังอยู่ในใจ มันยังอยู่ในหัวเขาอยู่นะคะ นะ ยังมีความคิดถึงอยู่ ยังมีความ เอ่อ เขาเรียกว่ายังตัดไม่ได้ขายไม่ขาดนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่เขาขึ้นมา มีทั้งหกถ้วย มีทั้งแฮงแมนคืออยู่ในหัว แล้วก็มีไพ่ของ เอ่อ อัศวินถือถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้น topic นี้ถ้าถามว่าเขากับคนเก่าเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ยังคงลืมไม่ได้ทั้งหมดนะคะ คุณหยุมหัวกันไปแล้วใช่ไหมในเรื่องนี้หยุมหัวกันอยู่เรื่อยเลยค่ะหมอจูนใช่ไหม พลังงานเขาบอกว่าคุณน่าจะมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่ เพราะว่าอาจจะไปจับหรือไปเจอเจอว่าแฟนของเราหรือคนของคุณเนี่ยไปส่องโซเชียลของคนเก่าอยู่ใช่ไหมคะ หรืออาจจะมีคนนำข่าวสารมาบอกก็ได้ว่า เออ เห็นแฟนเธอเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมนะ <laughs> จริงๆแล้วเขามีบุพกรรมร่วมกันด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะตัดยากหน่อยนะคะ แต่ว่าไพ่เขาไกด์ว่าเราคือคนปัจจุบันนะคะ เราคือปัจจุบันของเขาที่เขาอยากจะไปต่อใช้ชีวิตร่วมด้วย ทำมาหากินด้วย ใช้ อ่า ชีวิตใช้